ก่อนเราจะพูดคุยกันในค่ำคืนนี้ ขอพื้นที่สักครู่หนึ่งให้หัวใจของเราได้อยู่ต่อหน้าพระเจ้าโดยไม่มีหน้ากากใดๆ พระบิดาเจ้าข้า คืนนี้ลูกไม่ได้มาเพื่อพูด แต่ลูกมาเพื่อวางใจของลูกไว้ต่อหน้าพระองค์ ถ้อยคำที่กำลังจะถูกเปล่งออกไปนี้ ขอให้ไม่ใช่เพื่อแสดง ไม่ใช่เพื่อสะเทือนอารมณ์ แต่เพื่อเปิดเงาที่พระองค์ยังทรงรอจะเดินเข้าไป ถ้ามีวิญญาณดวงใดที่ยังไม่แน่ใจว่าตนเองเจิมแท้ไหม หรืออาจแบกฤทธิเดชที่ดูเหมือนถูกต้อง แต่พระองค์ไม่เคยอยู่ในนั้นเลย ขอส่งให้การพูดคุยคืนนี้ เป็นดั่งการเคลื่อนไหวของพระองค์ ลูกไม่ได้มีประสงค์จะชี้นำ ลูกแค่อยากให้พระองค์เป็นผู้พูด ผ่านเงาเสียงนี้ และถ้าใครกำลังฟังอยู่ในห้องที่ไม่มีใครอยู่ด้วย ขอให้เขารู้ว่าพระองค์อยู่ตรงนั้นแล้ว ในพระนามพระเยซู เอเมน ฉันไม่รู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จากที่ไหน แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลางดึก กลางวัน หรือกลางคืน ขอให้เราได้คุยกันแบบตรงไปตรงมา แล้วก็เบาเท่าที่หัวใจของคุณจะรับได้ คุณเคยสงสัยไหมว่าฤทธิเดชที่เราเห็นในหลายที่ มันเป็นของแท้จริงๆ หรือเป็นแค่สิ่งที่ดูคล้ายพระเจ้า แต่พระองค์ไม่ได้อยู่ในนั้นเลย คุณเคยมีช่วงเวลาที่คิดว่าพระเจ้าอยู่กับฉันแน่ๆ เพราะว่าผลลัพธ์มันออกมาดีไหม แต่ใจลึกๆกลับรู้สึกว่างเปล่ากว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ฉันไม่ได้มาชี้ผิดใคร เพราะฉันเองก็เคยผ่านช่วงที่มีคนชื่นชม แต่พระเจ้าหายไปจากหัวใจฉัน โดยที่ไม่มีใครรู้ ฤทธิ์กับการเจิมมันต่างกัน ฤทธิ์เดชบางครั้งมาได้จากความกล้า ความรู้ หรือแม้กระทั่งการฝึกฝน แต่ว่าการเจิมมันต้องผ่าน มันต้องผ่านการยอมจำนน มันต้องผ่านการถอดสิทธิ์ตัวเองให้พระองค์ได้ครอบครองจริงๆ การถอดสิทธิ์ไม่ใช่การทิ้งคุณค่าของคุณ แต่มันคือการวางสิทธิ์นั้นไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ แม้สิ่งนั้นจะเคยใช้ได้ผล แม้จะเคยเป็นสิ่งที่คนยอมรับ คุณอาจเคยมีวิธีที่ดี มีประสบการณ์ที่มาก แต่เมื่อพระเจ้าขอให้คุณเปลี่ยน คุณกล้ายอมไหม ถ้าพระองค์ไม่ให้คุณพูดในสิ่งที่คุณเคยพูด ไม่ให้ใช้ของที่คุณเคยใช้และคนซาบซึ้ง คุณยังกล้าไหมที่จะวางทั้งหมดนั้นลง แล้วบอกว่าพระเจ้าที่เหลืออยู่ขอให้เป็นพระองค์ล้วนๆ เพราะการเจิมที่แท้ จะไม่ลงบนสิ่งที่เรายังถือไว้แน่น แต่มันจะลงบนพื้นที่ที่คุณวางทุกอย่างไว้แล้วยังว่างเปล่า ฉันเคยกลัวมากเวลาทำบางอย่างแล้วไม่มีปฏิกิริยา ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีใครล้มลง ไม่มีใครร้องไห้ จนวันหนึ่งพระเจ้าเข้ามากระซิบว่า ลูกเอ๋ย ข้าไม่ได้วัดความสำเร็จด้วยเสียงปรบมือ แต่ด้วยความพร้อมของเจ้าที่จะให้ข้าอยู่ โดยไม่ต้องแสดงอะไรเลย คุณเคยฟังไหมเสียงของพระเจ้าที่ไม่พูดอะไรเลย แต่กลับสะเทือนหัวใจคุณจนคุณอยากจะร้องไห้ได้เลยล่ะ ลองถามใจคุณวันนี้ว่าคุณกลัวความเงียบอยู่ไหม ยังต้องทำให้รู้สึกว่าพระเจ้าทรงอยู่หรือเปล่า ถ้าพระองค์เงียบ คุณยังกล้าบอกไหมว่าพระองค์ยังอยู่กับฉัน ถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีใครซาบซึ้ง ไม่มีใครยกมือ คุณยังกล้าบอกไหมว่าพระเจ้าอยู่ตรงนี้ Yahna อยากบอกคุณในห้องเงาเล็กๆนี้ว่า ถ้าคุณยังมีบางอย่างในห้องหัวใจคุณ ที่คุณบอกพระเจ้าว่าขออย่าเข้ามาตรงนี้ คุณอาจจะยังไม่พร้อมรับการเจิมจริงๆแล้วก็ได้ เพราะการเจิมที่แท้ไม่ได้มาเพื่อตกแต่งชีวิตให้เราดูศักดิ์สิทธิ์ แต่มาเพื่อเผาทุกอย่างที่ยังเป็นเราอยู่ และเมื่อพระองค์ครอบครองหมดแล้ว คุณจะไม่ต้องใช้เสียงเพื่อให้ใครเชื่อคุณอีกเลย เพราะเสียงของพระองค์นั้น ก็จะดังยิ่งกว่าชื่อของคุณเสมอ